ร้านไก่เติมโร ร้านบริการรับฟาร์ม map blox fruits กดผลและ game pass ราคาถูก นอกจากนั้นยังมีบริการจำหน่ายโค้ดและ gift card อีกด้วย ยังไม่พอยังมีบริการขายไก่ตันสุดคุ้ม ใครสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีนะครับทุกคนผม ซี พี ยู นะครับ และวันนี้นะครับผมจะมารีวิวสคริปต์นะครับผมของค่าย Unique Hub ใน map ของ blox fruits นะครับทุกคน และสคริปต์ตัวนี้นะครับผมเป็นสคริปต์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมของ Unique Hub นะครับผมเคยรีวิวมาหลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็ครั้งนี้นะอัปเดตมาใหม่ด้วยนะครับ เป็นอัปเดตที่แบบดีมาก อัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่เสถียรนะครับ แล้วก็ ยู ไอ เนี่ยนะครับ ก็เป็น ยู ไอ ใหม่ด้วยนะครับ นี่ ยู ไอ ใหม่นะครับผมถึงประหลาดนะครับ ยู ไอ เวอร์ชันสามนะครับทุกคน ซึ่งสคริปต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออ่าน list ก่อนเลยนะครับว่าอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับผมอัปเดตนี้นะนะครับก็จะมีการอัปเดตในรอบนี้นะครับให้สคริปต์เสถียรมากขึ้นและดีมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ add and fruits นะครับก็คือจะมีอ่า add custom color ยู ไอ add new auto farm add auto the sea and hop auto new fast attack add ไม่อันนี้ add new tween fast รู้ทุยเออนั่นแหละนะครับ แล้วก็ add function on sword add new auto combat add new auto rate ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีการปรับแก้นะครับผม มีการแบบ อืม นะครับ แก้ไขก็ เป็นซอสกัน lag เหมาะสำหรับตัวรันฟรีและตัวรันเสียตังค์ auto farm มีความไวมากขึ้น bypass teleport ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ tween ไวนิ่งไม่โดนเตะ Player ฮานกาติเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟาร์ม sky mob ไวกว่าเดิมแน่นอน blink mob นิ่งและเสถียรมากกว่าเดิม Fast Attack ไวกว่าเดิมแน่นอนไม่โดนเตะร้อยเปอร์เซ็นต์ auto combat เปิดพร้อมกับฟาร์มได้เลย auto sword เปิดพร้อมกับฟาร์มได้เลย แล้วก็เตอร์ซีมีความเสถียรมากขึ้น auto raid ไร้ bug ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ and more อัพมาเยอะมากนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคน อืม คือผมแต่งตัวมาใหม่นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับเฟชเฟชเช็คนะครับผม อ่ามงกุฎ limited อันเก่า แล้วก็นี่มีอ่าอะไรไม่รู้ แล้วก็มีดาบ limited U นะครับ แล้วก็มีกางเกงนะครับ วาย ทู เค นะครับผม แล้วก็เสื้อนะครับ ขโมยเพื่อนมานะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็มารีวิวกันเลยดีกว่านะครับทุกคน นี่นะครับผม ยู ไอ นะครับผม ตัวนี้ใช้ง่ายมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็มี user interface นะครับ ก็คือจะบอกเกี่ยวกับข้อมูลผมนะครับ ชื่อผม โปรไฟล์ผมหน้าตัวละครผมเนาะ fragment berry level ผม แล้วก็นี่ก็คือหมัดนะครับ ถ้าผมยังไม่มีมันจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าผมมีแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็นี่ก็คือหมัดทั้งหมดนะครับที่ผมมีนะครับ เนี่ยผมสามารถกดใช้งานได้เลยนะครับ อืม แล้วก็นี่นะครับผมกดมาตรงนี้นะครับ เพื่อให้ดูนะครับ accessory นะครับ อืม ก็คือถ้า accessory ผมไม่มีนะครับ มันก็จะ มันก็จะไม่ ไม่ มันก็น่าจะสีดำปะเป็นเงาเงาอะไรนี้เปล่าวะ ถูกปะใช่ป่าวะ Dark Dagger ผมผมยังไม่มีนะครับ ไม่ไม่ไม่มีนะในในนี้ Dark Dagger ไม่มีนะครับ อืม ก็น่าจะไม่มีแหละ เออแล้วมันก็เปลี่ยนให้ได้เลยนะครับผมแบบไม่ต้องไปที่คลังอะไรเลยนะครับ เราทำการเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน อืม ก็ก็ดีนะนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นคีย์เบิร์ดนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมแต่ผมแนะนำให้เป็น control ทางฝั่งขวาดีแล้วนะครับผม อืม right control นะครับ มาดูกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ ก็จะมี teleport world teleport island แล้วก็นี่ก็เลือกไปนะครับ ผมสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะไปที่ไหนนะครับ แล้วก็มีนี่ new food นะครับ ก็จะมี auto random food มี auto grab food มี auto เอ่อ stock food auto ลงดัน เอ่อไม่ได้ auto โรงงานนะครับ เป็นตีโรงงาน จะมี raid เกี่ยวกับฟังก์ชัน raid นะครับ ซื้อ microchip auto start raid auto clear raid auto เอ่อ kill aura auto awaken hop server นะครับ start after level นะครับ อืม ก็จะมี แล้วก็เอ่อ fragment lock นะครับ แล้วก็ เอ พี ดอกไม้ demon food กล่อง island แล้วก็นี่ก็เป็น เอ พี ที่กดเปิดได้เลยนะครับผม เอ่อ อันนี้เป็นเลือกสีนะ แล้วก็นี่ก็เป็น skin ไก่ตันนะครับ กดไปนะครับ เพื่อจะขึ้นไปหน้าต่างไก่ตันนะครับ อืม แล้วก็เราสามารถแคปไว้ขายได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องมาตัดเองนะครับ ดูฟังก์ชันของ general นะครับ ผมเพจ general นะครับ จะมี main นะครับ มี auto farm level second sea third sea แล้วก็ third sea hop นะครับ เป็น auto farm boss นะครับ แล้วก็ mastery นะครับ auto farm mastery นะครับผม mastery นี่จะมี farm mastery ผลและกับปืนนะครับ อืม นี่ก็เป็น farm mastery setting นะครับผม มาดูกันนะครับผม อืม สำหรับ stat นะก็จะมี redeem เอ่อโค้ดคูณสองไก่ตัน sword ไก่ตันการเอ่อนี่ก็เป็นแบบ stat นะครับอืม แล้วก็จะมี setting farm นะครับ เลือกให้ฟาร์มอาวุธเอ่อเลือกฟาร์มได้อะไรนะครับ ผมจะใช้ melee นะ แล้วก็ player hunt นะครับ อันนี้ สำหรับเลเวลหนึ่งหรือเปล่านะครับ ก็คือมันจะรับ quest ที่จะที่จะฆ่า player นะครับ จากนั้นมันจะทำการลัดไปเวลหนึ่งร้อยเออสามร้อยเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ แล้วก็มี double quest ผมปิดนะครับ แต่เปิดก็ดีนะ ฟาร์มไวนะครับ Fast Attack นะครับ อืม Fast Attack Instant Attack No Attack เอ่อ Animation Instant Teleport Random Portal Farm นะครับ มาดูกันนะครับ Auto Farm เป็นไงนะ ดูนะครับว่าจะตรึงหรือเปล่านะครับผม ตึงหรือเปล่านะครับ ตึงหรือเปล่า อุ้ยไวมาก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  ไวอยู่นะทุกคนไวอยู่นะ ไวอยู่นะครับทุกคน ผมว่าไวนะ ไว ไวเลยแหละนะครับ ก็คิดว่าอัปเดตนี้ก็ลื่นนะ ลื่น อัปเดตก่อนนี่ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าตอนนี้ดู เอฟ พี เอส นะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บวกๆเลยนะครับ นี้อยู่ที่คอมผมได้แหละเนาะ คอมผมกากๆหน่อยนะครับ ก็ เอฟ พี เอส ไม่ค่อยได้ ไม่ ไม่ค่อยได้เยอะมากนะครับผม นะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ ฟาร์มวนไปนะครับ ฟาร์มวนไป ก็ไม่มีอะไรมากเนี่ย มันจะฟาร์มตามเลเวลนะ ฟาร์มตามเลเวลนะครับ แล้วก็มาดูเพจของ Mix นะครับ ก็จะมีเป็น ability auto buy ability นะครับ อันนี้เป็น combat นะครับ กดไปเพื่อซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ sword กันนะครับ มี event นะครับผม event ก็จะมี เอ่อ refund start reload นะครับ แล้วก็กดเปิด ยู ไอ ฉายากับโคลฮาคินะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการ set เอ่อ เอฟ เอส limit นะครับผม แล้วก็นี่เป็นจอขาว แล้วก็ no หมอกนะครับ ไม่มีหมอก แล้วก็ remove lava นะครับผม ก็ next นะครับ next ก็จะมี setting นะครับผม มี setting นะครับ ก็จะมีอะไรอะ off rejoin job ไอ ดี join job ไอ ดี นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น เอ่อ สีนะครับ toggle นะ เป็น ยู ไอ เนาะนะครับผม อันนี้ก็เป็น ยู ไอ ป่ะวะ เออ น่าจะ ยู ไอ แหละนะครับ เพราะเป็นพวก toggle slide drop down text box battle อะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็น ยู ไอ เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น job ไอ ดี ของเรานะครับ นี่ค่าหัวเรานะครับทุกคน เดี๋ยว ใช่เหรอ เออ ใช่แหละนะครับ เพราะผมเป็นมารีเนาะ ผมลืมดู เดี๋ยวผมลองดูแป๊บนะ ถ้าผมกดไว้ซุดตรงนี้ แล้วผมก็กด next จะไปที่ combat อ๋อ คือมันมีแถบเยอะมาก แต่นี่คือสามแถบหลักๆ ใช่ไหมนะครับ กดตรงเพจตรงนี้ก็คือแถบทั้งหมดนะครับ ก็จะมี weapon แท็บ versus tab mix tab race tab แล้วก็ combat setting นะครับผม อืม หรอ ใช่เหรอ นะครับ weapon มีอะไรบ้างเอ่ย เป็น weapon นะครับ โลกหนึ่ง โลกสอง และโลกสามนะครับ เป็น auto weapon นะครับ แล้วก็ accessory นะครับ แล้วก็นี่ก็จะมียังไงอะ อันนี้ general ใช่ไหมที่รีวิวไปแล้ว automatic นะครับ automatic ก็จะเป็น automatic อ่า fighting อ่า อ่า fighter style แล้วก็ automatic auto pirate raid rainbow haki โมจิ วี สอง กีตาร์ book นะครับ แล้วก็ mob aura นะครับผมในระยะเค้กพายนะครับผม แล้วก็ elite hunter auto bone auto เอ่อเอ่ออเบอร์เซอร์ เอ่อฮาคิอะไรนะครับฮาคิสังเกตนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น raid นะครับ เกี่ยวกับการ evo raid วี สี่ เลยนะครับผม อันนี้เป็น evo raid วี สอง นะครับ Raid V หนึ่งถึงสามนะอันนี้ V สองนะ แล้วก็นี่มี auto raid V สี่แบบแบบชิวๆเลยนะครับ ก็คือก็แค่เปิดฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวมันทำให้เองเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็น auto เอ่อ teleport gear teleport tidal แล้วก็ auto โยกคันโยก มี quest นะครับผมของอันนี้นะ ตัวอะไรวะ อะไรนะครับทุกคน แล้วก็นี่ก็มี active ability auto complete เอ่อ tunnel นะครับ นี่เป็น teleport ไปไปที่คันโยก แล้วก็ แล้วก็ teleport ไปที่คันโยกหรือเฟืองวะ อันนี้เกือบเออใช่ อันนี้เป็นคันโยกนะครับ แล้วก็ river นะครับ อันนี้เป็น teleport to camp time นะครับ จะมีเวสุดรีวิวแล้วใช่ไหมนะครับ แล้วก็มี combat combat อ่า combat นะครับ combat จะมีพวก kill player นะครับผม specter auto kill teleport player blink player aimbot แล้วก็นี่เป็น auto damage water wake นะครับ แล้วก็มีเอ่อ E S P นะครับ E S P player แล้วก็นี่ join team Marine กับ Pirate นะครับ ก็หมดแล้วมั้งหรือเปล่า ดูแป๊บนั่นไล่เช็คนะครับ ไล่เช็คนะครับ ไล่เช็คให้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเผื่อผมตกหล่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีอันนี้ด้วยนี่นะครับ accessory มี auto dark code แล้วก็แว่นตาโดฟาบาโท quest นะครับผม แล้วก็มีต่างๆนะครับไว้สุดที่ผมครบอย่างนะ ลองดูแบบ combat ครบแล้วเนาะ แล้วก็มี mix ครบแล้วใช่ไหมนะครับ ครบแล้ว นี่ก็เป็น setting นะครับผม setting ก็ U I ตามที่ผมบอกไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ Unique Hub V V หนึ่ง แต่ U I เวอร์ชันสามนะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนอ่าอัปเดตนี้เสถียรมากนะ ลื่นๆเลยนะครับทุกคนที่ผมเล่นมาผมรู้สึกว่าอัปเดตนี้ดีมากเลยนะครับทุกคน ผมเนี่ยปกติครับผมถ้าทุกคนไปดูคลิปเก่าที่ผมอยู่ในรีวิว Unique Hub ยู ไอ เก่าๆหรือเก่าๆเนี่ยครับมันจะ lag ๆเลยนะ ก็อันนี้เกิดจากสคริปต์นะครับผมคอมผมก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่เกิดจากสคริปต์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอัปเดตที่ผมคิดว่ามันลื่นมากเลยนะดูดูนะครับคือผมแบบ นี่อยู่ที่คอมผมนะผมจะซื้อคอมใหม่แล้วนะครับผมก็ bye bye spoil ครึ่งแสนนะครับผม อืม ก็เดี๋ยวจะซื้อใหม่แล้วนะก็อืมคอมนี้มันกากนะครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับทุกคน สวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวใครสนใจซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord นะครับ ให้ไว้ตรงเอ่อ description เลยนะครับทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้ามีเว็บผมจะให้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ชัวร์นะว่ามีเว็บด้วยหรือเปล่า ผมจำไม่ได้นะครับทุกคน อืม น่าจะมีนะ น่าจะมีนะครับ อืม นะครับ แล้วนะครับทุกคน สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย